สวัสดีค่ะเองค่ะที่เห็นกลับหลังแบบนี้นะคะ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้กลับหลังนะคะขอตรงๆขอตรงๆไม่มีอะไรกันนะขอกล่อง uno แล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอคัดแป๊บหนึ่งนะคะ ถือแบบนี้ดีกว่าเนาะ นี่ก็คือกล่องของพวกของเล่น uno ใช่ไหมคะของข้างในมันเยอะมากเลยนะ มีพวกใบต่างๆนะคะใบแรกเราจะมาดูกันก่อนก็คือใบเปลี่ยนสีค่ะ ใบเปลี่ยนสีนี้จะอันนั้นวิธีการเล่น uno นะคะแม่พี่ดู ใบเปลี่ยนสีนี้คือใบที่เราอ่ะจะมีพวกสีสมมุติเรามีสีแดงเขาออกสีเหลืองเราไม่มีสีเหลืองแต่เรามีสีที่เป็นเปลี่ยนสีแล้วก็บอกว่าแล้วก็วางเปลี่ยนสีลงไปแล้วก็บอกว่าขอสีแดงใช่ไหมแล้วก็วางสีแดงได้ค่ะ ต่อไปเป็นไพ่พวก เดี๋ยวดูก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ต่อไปนะคะเป็นไพ่พวกย้อนกลับค่ะสมมุติเราออกย้อนกลับ สมมุติว่าเขาออกย้อนกลับ มันก็จะวนกลับไปหาเขาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องออกค่ะเขาก็ออกต่อนะคะต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นใบหยุดค่ะ ใบหยุดนี้ก็จะเป็นพวก ใบที่กำลังแบบ หยุดนะคะหมายถึงเราบอกว่าสมมุติเราลงใบนี้แปลว่าเราบอกคนอีกฝ่ายหนึ่งว่าอาหยุดเดี๋ยวฉันลงต่อนะคะ เราจะบอกคนอย่างนั้นได้แล้วเราก็ต้องลงไพ่ต่อไปค่ะเพราะว่าเราบอกให้เขาหยุดเขาก็หยุดเขาก็ไม่ทำอะไรแล้วก็ลงไพ่ต่อเลยค่ะต่อไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นไพ่บวกสองนะคะไพ่บวกสองนี่คือแบบพอเราออกใช่ไหมคะเขาก็จะบวกสองนะคะต่อสองใบให้อีกฝ่ายหนึ่งค่ะเพื่อไม่ให้เขาชนะค่ะใบต่อไปเลยค่ะ ใบต่อไปนะคะเป็นใบเล่นปกติค่ะก็จะมีหลายสีนะคะมีสี่สี แต่ในกรณีแบบนี้ค่ะสมมติเราออกสีฟ้านะคะ เราอ่ะมี เดี๋ยว ขอตัวแทนหน่อยแป๊บนึงนะคะสมมุติเรามีกรณีเราไม่มีสีแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เรามีเลขสามที่เป็นสีแดงแล้วก็วางต่อได้นะคะถ้าเป็นกรณีแบบนี้ แล้วถ้าอยากไปซื้อนะคะซื้อได้นะคะก็ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ <laughs> วันนี้นะคะ เอยก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กับ subscribe ให้ด้วยนะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ